ถึงห้องในวิ่งบนได้ออกมา รอบบ้านยังไม่หายอ่ะ ชัวร์เฮ้ย มีคนไอ้เหี้ยให้ I am friendly ทีรักกูฆ่าคนได้ กูฆ่าคนได้ <laughs> เซอร์ไม่มีคนไอ้เหี้ยกระเป๋าใหญ่สุดด้วย
จริงอ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพาพวกคุณไปลุยตะลุยแถวไททัน ชื่อเมืองชื่ออะไรครับคุณแต้วครับ
เออไม่รู้อะค่ะจำไม่ได้
เออ งั้นก็อยู่แถวบนแล้วกันครับดูแผนที่ ก็จากคลิปที่แล้วที่ไปสะบั้นเมืองนี้ ผมก็จะไปบุกต่อในการพาสาวไปบูครับ ก
ว่าแต่ว่าเราจะไปบูเซิร์ฟไหนกันคะ
็ ใช่ครับ อันนี้อยู่เซิร์ฟผมก่อนนะครับ คือซอมบี้มันให้ซอมบี้มาใหม่แล้วนะครับ มันก็จะมีซอมบี้อยู่แถวนี้ เราก็จะไปบูเดี๋ยวผม stop คลิปไว้เรารอผมเข้าเซิร์ฟแล้วไปบูกันดีกว่า อื้ออื้อไปแล้ว เอาละครับพวกผมก็จะพาคุณไปบูครับอ๋อไปไปยังไงเลือกเซิร์ฟเลือกเซิร์ฟ
เซิร์ฟไหนดีครับ
เซิร์ฟเอ่อเอาเป็นสี่สิบคนดีไหมหรือว่าเท่าไหร่
ไหนก็ได้ครับ
เอาศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเข้า
ยู เอส Server ใช่ไหม
หนึ่งร้อย พี แอล หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันอยู่ด้านบนน่ะศูนย์ศูนย์ห้า
โอเคมาละ
มัน ยู เอส server หรือว่าอะไรครับ
ยู เอส Server ศูนย์ศูนย์ห้าครับ
โอเคครับสี่สิบคนใช่ไหมครับ
ได้แล้วครับ
กูจะตายไหมครับ
นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับ
หรอครับ
ครับผม
ถ้าทางมึงจะโหลดก่อนผมนะครับ เสร็จก่อนผมนะ
ผมก็วางเลยครับผมแมนตลอดอยู่แล้วครับ
เย้เราก็จะไปบวกคนกัน ไม่รู้ว่ามันจะมีคนอยู่หรือเปล่า เนื่องจากซอมบี้มันมาใช่ไหม คนมันกลัวซอมบี้เลยไปบวกที่อื่นเปล่า
ซอมบี้แค่ตัวสองตัวเลยนะ
สองตัวหาอะไรครับผมวิ่งมาผ่านเป็นสิบเลย เอาละครับ เดี๋ยวหายตัวท้อง วิ่งแล้วนะครับ เฮ้ย กูเจอคนอยู่นั่นน่ะ มึงเปล่า
ก็ใช่ไงครับเอือกมีบังเกอร์ครับมีคนครับมีคนครับ
อ้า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 ตาย
เออ มันมันอยู่ในห้องตู้เย็นครับผม
ห้องเรียนเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
กูหายแล้วครับ
ไปหลังบังเกอร์ครับ
เดี้ยงครับ <laughs> ยิงทะลุแม่งเลย
คุณนี่มาสายจังเลยครับ
รีบเข้ามาครับ <laughs> เก็บปืน กูยิง
ยังไม่ทันได้ดับน้ำเลยครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอส อ๋อ เป็นศพ กูฆ่ามัน
ใช่ใช่มันจะเป็นไอ้นี่คล้ายๆหลุมฝังศพ
โอเคครับ ซอมบี้ไล่ใครไม่รู้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงเข้ามา กูจะเก็บปืน โอ้ได้ยินเสียงซอมบี้ครับ มันพร่ำพุมอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ลูกกระสุนตก ลูกกระสุนอยู่ไหน
เอื้อติด
แม็กปืน
คุณมึงครับวิ่งหมดครับคุณ
ไอ้เหี้ยอ้ายตายแม่งตัวทอง แม่งอมตะเข้ามาสองคนนะครับคุณมึงครับ frame rate กูตกเฉย
จริงเลยครับ
ใช่แล้ว เราก็ตายแล้วครับแม่งตัวทองเย็ดคกครับ เราไปบวกใหม่
คุณมึงครับ
โอเคครับเราก็จะไปบู๊กันต่อเนื่องจากเราโดนไอ้เหี้ยนฆ่าตายครับตัวทองอมตะเข้ามาตายเอาตัวทองเอ้ยวิ่งวิ่งแล้ว What the fuck man ไอโย
เกิดแล้วครับลูกแพะ
ไอโย are you friendly my friend Yeah I'm all friendly มีคนอยู่ในบ้านหลายคนว่ะ
อืม อุ้ยศพเต็มเลยว่ะคุณมึง
เอ้ย เอ้ย what the fuck man What heck bro I am friendly you โอ้มีคนยิงกูไอ้ที่รักมีคนมาอยู่ข้างล่างข้างหลังกูอะ
ตายแล้ว
มึงฆ่ากูเหรอไม่ใช่นี่หว่า
กูไม่ได้ฆ่า
ไอ้นั่นไว้ไอ้นั่นไว้เดี๋ยวเข้ามา <laughs> ไอ้ยังมองไม่เห็นไม่อยู่นี่ได้ไงวะ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปใหม่ครับ ไปใหม่เข้าไปใหม่
คุณมึงครับเมื่อกี้นี้ไอ้นั่นมันนอนอยู่ครับ
ใช่เหรอครับทำไมผมมองไม่เห็นมันเลยครับ
ใช่แล้วครับ กูก็มองไม่เห็นเหมือนกันครับก็เพิ่งเห็นเหมือนกันครับ
เอาลูกสุนสองลูกไปแล้วกันครับ กูเข้าเลยนะครับ
ไม่รู้เลยครับ
เกิดแล้วกูเกิดด้านบนโอ้โหเกิดตรงนี้เลยอะ เชด เจ็ดเป็ดคนอยู่ด้านหลังกูไหมวะ
เฮ้ยมันบั๊กเข้ามาครับคุณมึงครับ
มึงตายเหรอครับ
ยังครับมันนอนอยู่นะครับ
มันบักเข้ามายังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
กูวิ่งไม่ดูด้านหลังนี้จะตายไปวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสะดุ้ง
เร็วครับคุณมึงครับมันบั๊กเข้ามาครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ๊ยตายแล้วครับ
เฮ้ยได้ยินเสียงคนคาน เฮ้ยกระตุกว่ะ
มันคานบั๊กเข้ามาได้ด้วย
ใครคานวะ
มันอยู่ในบ้านครับอยู่ตรงหลังเตาผิงเลยครับผม มันวิ่งมาเก็บของตรงตู้เย็นแล้วครับ
ขวามือวะ มันอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงห้องตู้เย็นครับผม มันมันไปตรงเตาผิงแล้วครับ หลังเตาผิงครับผม
หลังเราผิงใช่ปะ
ได้แล้วครับ
<laughs> แม่งจอเฮ้ยลูกหมดไอ้เย็ดเย็ดเป็ดลูกหมด <laughs> ลูกไม่มี
ข้างในมีปืนอยู่ครับข้างในมีปืน
ไอ้เหี้ยซอมบี้มา มันตายแล้วมันออกไปยังอ่ะ
ออกยังมั้ง หลุดออกมาแล้ว
กูวิ่งเข้าไปแล้วแม่งมันไส้ <laughs> ตายเบย ครับแล้วก็เข้าไปใหม่ครับเรื่อยๆครับ แม่งยิง
คุณมึงตายแล้วครับ
เออ <laughs> แม่ง ยิงไอ้นั่นลูกหมดไม่มีปืนถ้ามีปืนตายแล้วน่ะ มาเราไปเข้าเซิร์ฟเดิมกันครับเราไปแก้แค้นกันดีกว่า
ศูนย์ศูนย์สามเหรอ
เออครับ
คุณมึงเข้าหรือยังครับ
เข้าเลยครับ
จัดไปครับ ถ้าเผลอไปแทงคุณเข้าคุณก็อย่าว่ากันนะครับ
เร็ว เหรอ หลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วอย่าอย่าอย่า
<laughs> ยิงคุณกัน
แทงครับกูวิ่งแล้วครับอยู่ด้านหลังมึงครับ
อืมสรุปว่าให้กูไปบู๊เหรอครับ
ใช่ครับซอมบี้อยู่ครับ
โอ้ my god
Hello are you friendly my friend <laughs> Are you friendly ซอมบี้มา
เอ้ยดูซอมบี้วิ่งถอยหลังได้ด้วย
ถอยหลังอะไรครับวิ่งอย่าบังกูซอมบี้ถอยไปอย่าบัง ทุบมันทุบมัน อีกตัวนึงอยู่เนี่ย
คุณมึงครับ
เออเออ ไม่ตายว่ะที่เราไปฆ่ามันนี้ไปฆ่ามันนี้วิ่งไปฉ่อมันนี้เร็ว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  ฉ่อมัน <laughs> เก็บปืนเก็บปืน เก็บปืนเร็วเร็วอย่าพัก
คุณมึงครับกูฆ่าได้กี่ตัวรู้ไหมครับ
สอง
สาม
สาม
Yo, G G with the spawn protection, dude.
นี่มันโง่
เฮ้ยเอ้ยไอ้ปืนไม่มีลูกครับผม
เร็วเดี๋ยวมีคนมา เฮียปืนหายไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย
มี เอ็ม สิบหก คุณเอาไหมครับ
เฮ้ยมีคนเกิดมีคนเกิดถอยถอยถอยไปถอยไปถอยไป ตายตายตายแล้วตายแล้วเก็บปืนมันดิเก็บปืนมัน
เฮ้ยซอมบี้มาครับซอมบี้มาครับ
ยิงดิยิงยิงยิง เอ้ยถอยไอ้เหี้ย ถอยถอย เออ
คุณฆ่ามันทำไมครับ
ใครใครกูฆ่ามึงเหรอ
เออ ชิลเลตไปเอสเนี่ย
กูขอโทษ
คุณมึงมึงตายซะเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาใหม่ <laughs> ปืนปืนกูมีเจ็ดนัดอ่ะมึงเอาไปเลยดิ
เออ เหี้ยซอมบี้มากด
โว้ย
เงียบเงียบเงียบมีคนมา เงียบเงียบก่อน เหี้ย
จวยเหอะ
คนอยู่ในบ้าน เหี้ย
เดี๋ยวเอาคันต้นหน้าไปใหม่ครับ
กูบอกแล้วอะเอาขันตนาไปได้ฆ่าสามตัวเป็นไงอะ
คุณรอก่อนครับ
ถ้ามึงเอาปืนไปมึงไม่ได้ฆ่าแล้วนะเชื่อกูว่า
มันยืนอัดกันเลยอะครับเมื่อกี้อะ ในห้องเรียนมีสองตัวครับ
ว่ามึงฆ่ากี่ตัวเนี่ยตกลงสามอ๋อไอตัวที่กูบอกให้มึงยิงกูยิงไป
อืม สาม
กูยิงไปสองตัว
ใช่เหรอ เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงเงียบๆแป๊บนึง อยู่ในรถบ้าน <laughs> ซอมบี้แม่งหัวเกรียนนะ
<laughs> รู้งี้กูน่าจะวิ่งออกไปตั้งแต่ที่แรกเลยครับ
รีบเข้ามาครับ
กูกูกำลังเข้าเซิร์ฟตัวเองครับ
เหี้ย
เป็นไงล่ะครับแท้งสายโหดครับ
กูตลกกู กูตลกไอ้เหี้ยครับแต่กูแม่งยืนยิงกู
กูมาตีขามันนะมันไม่เห็นอีกอะ
เพื่อนมันตายมันก็ไม่ยอมบอกนะ
ไอคนที่เกิดนั่นมันพวกเดียวกันแน่เลยครับ
ใช่ใช่ใช่มันเกิดมารีบเข้าแล้วนึงมีคนยิง Are you okay? เออตาย แม่งตัวทองก็มาสองตัวสองตัวเดี๋ยวเข้าไปใหม่รอรอไอก่อน
โอเค
รอเข้าเซิร์ฟเดิมใช่ไหมครับศูนย์ศูนย์สามรอกูเข้าก่อนครับ
ได้ครับ ครับผมคุณเข้าให้มัน นานกว่านั้นหน่อยนะครับให้เราค่อยให้ครับ
โอเค
แม่เดี๋ยวกูก็เข้าไปแทงอีกครับ
งั้นเข้าเลยครับมึงเข้าไปแทงก่อนดีกว่าครับ
นั่นไงครับกูก็กดเข้าไปแล้วครับ
เร็ว
แม่งเอ้ยมันจะได้ค่อนข้างจะหน้าตาดี
ๆหน้าตาดีทุกวันเลยไหมนอนหลับดูคลิปเอกแล้วสบายใจไหมครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วฟังเพลงพี่เอกครับ
ตอนนี้กูเจอคนอยู่ข้างหน้าครับคนหนึ่งครับอายุเฟลี่แอมเฟลี่เอ้ยแอมแอสซัสซินแอมเฟลี่ มีสองคนครับที่กูเห็นครับ
Assassin บ้านป้าเป็น friendly
มันเข้าบ้านแล้วครับสองคนครับหรือเปล่าครับสามคนครับ
ซอมบี้กำลังวิ่งตามคุณครับมันวิ่งตามดิฉันแล้วครับเออ
รีบเข้ามารีบเข้ามาแล้วไปอยู่ตรงซอกตรงนั้นเลยไม่ต้องเข้ามาหากูไปตรงนั้นเลยฆ่าซอมบี้ด้วยถ้ามีอ่ะ ดูด้านหลังไว้ด้วยเผื่อโดนยิง มีคนมาแล้วบอกนะเก็บปืนอยู่
ครับ
<laughs> แต้วเอส แต้วเอส มันเขียนหลุมศพไปบอกไอ้แต้วเอส <laughs> ปืนมันจะกองกันเยอะไปไหนเนี่ยกู
มันไม่มีลูกสักอันเลยครับ
มึงเอาแต่คันหน้ามาเหรอ
ใช่แล้วครับ
อ้าวเวนแป๊บเดี๋ยวกูหาปืนให้ เดี๋ยวเดี๋ยวปืนลูกซอง ไอ้เหี้ย
รีบเบาๆหน่อยครับคุณครับ
ไม่มีปืน
มีคนมาครับ
มีคนเล็งกูอยู่ครับข้างนอกครับ หาปืนก่อนเฮ้ยมีคนเปลี่ยนลูกกระสุนตรงกู
มีคนเดินอยู่หน้าบ้านครับ
กูเห็นเห็นมันละเห็นมันละ มันกระโดดมานี่กระโดดมานี่ ไม่ตายว่ะ อายุได้ ไม่เฟโอ้ระเบิด
เฮ้ย <laughs>
Are you die? มันไม่ตาย
Yeah, we're dead.
โอ้ Come on baby I'm friendly.
Kill us all.
Oh oh yeah oh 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 my goodness oh Fire in hole oh fire in hole ไอ้กว้างระเบิด What the fuck man I'm friendly. เขาเอาแต่คาตาน่าดูมึงถือ
มันเท่ตรงไหนครับ แสงซ่าแสบตายังไงไม่รู้ครับ
ถอยเลยกูจะวิ่งออกไปยิงพวกแม่งละอยู่ไม่ได้ละ เฮ้ยตรงนี้ก็เล็งได้นะ ตรงนี้ก็ใช้ได้นะ
ข้างหลังข้างหลังไงครับ ไม่โดนยิงนะครับ
มีรูแค่รูครับ คุณไปอยู่ข้างหลังไปครับแต่ผมจะอยู่นี่ครับ อยากจะบอกให้รู้ใจ เธอให้ไปฉันก็เหลือเกิน มันใช่เพลงนี้ป่ะครับ
คุณมั่วนะครับ
เอาเหรอ อะไรนะ คุณว่าอะไรนะ ฮะ What What yeah
Hey, shut up.
นายไม่ติดติดอ่าง ไม่บอก
Oh my god.
ใช่ shut up ทีเดียวกูมั่ว
Are you by yourself?
Hab die Klappe Junge hey Alter Fick deine Mutter weißt du?
Are you?
Ich fick deine Mutter come on baby มีคนไอ้เหี้ยตัวทองช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยมึงไม่ตาย ถอยไป
เออ
ตายแล้ว ไอ้เหี้ยกูเหลือแต่ไม้กอล์ฟละตอนเนี้ย
เออเออ
เอ้ยมันตายเก็บปืนก่อนแป๊บ
Invite who?
กูเก็บปืนแล้วเออ
Black Parade?
มึงตายเหรอ
คุณมึง เออกูวิ่งออกมารับลูกกระสุนให้มึงเต็มๆเลย
เอ้า กูเจอคนวิ่งเข้ามาแล้ว Yeah yeah I'm I'm good I'm good speed and right sir
กูรับลูกกระสุนให้มึงเต็มๆเลยครับ
กูวิ่งหนีเต็มตีนเลยครับตะกี้ เดี๋ยวกูเข้าเออ
อยากจะบอกว่าเกมกูค้างครับคุณมึงครับ
ครับ
Is it just you?
แป๊บหนึ่งครับใครวิ่งอยู่นี้ ครับ
Is it just you?
Yeah, you invite me, right? Can you invite me? I'm his friend. Call with him. Yeah, invite uh, Black Parade.
Black Parade?
Yeah, it's right near me.
You okay my friend? ผมจะออกไปเก็บ ปืนก่อนครับ เฮ้ยมีคนมาไอ้เหี้ยไอ้สัส มึงเข้ามากูหมอบรอเลย หมอบไปก่อน อยู่ที่เดิมดีกว่าครับ กูจะออกไปเก็บเกาะสักหน่อยมึงไม่ให้กูเก็บเกาะเลยครับ อ๋อมันกระโดดดูตรงหน้าต่างอยู่เลยเว้ย ไม่ได้แอบกูหรอกเหี้ย ไม่ได้แอบกูหรอก You okay my friend? จุดสองสอง โอ้โอ้โอ้สนั่นเลยครับ Google คุณมึงครับ โอ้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 ข้างล่าง ข้างๆนี้ กูวิ่งดีกว่าครับโอ้ยไม่ไหว Google เก้านัด ผมเห็นมาแล้วครับ จอกไปบู๊ดีกว่าครับ ตายก็ตาย เธอเป็นแบบนี้ ผมเก่งแต่ในบ้านครับ ในนี้ไม่ไม่ได้ครับ อยู่ไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ไอ้ what the fuck man you are you โอ้โอ้โอ้ด่าอ่ะอ่ะ เชียร์ซอมบี้มา เดี๋ยวเข้ามา ออกไป ออกไป เฮ้ยอ้า ซอมบี้แม่งวิ่งเร็วตกใจ อ้า เอาปั๊มไม่ได้ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน เดี๋ยวคงเห็นตัวนะ นายละซอมบี้ อย่าเดิน เออดิ ฮัลโหล you okay? มันนี่ มันนี่ เดี๋ยวรอผมเห็นตัวครับ ผมจะวิ่งไปบวกกับมัน ไปบวกเลยดีกว่าครับ มันไส้ไงไม่รู้แล้ว โอ้โอ้ มันยิงกูจากไหนวะ เหี้ย มาแล้วครับ ไอ้เหี้ย ตายครับจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับผม